ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ อาร์ พี ใหม่มาแล้วนะครับ ใครที่เติมวันที่ อาร์ พี ใหม่เข้าเนี่ย ต้องรอคิวนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเติมเยอะมากเลย และถ้าเกิดว่าใครอยากสุ่มรถเทสลานะครับ ปรึกษาแอดมินร้าน Richman Shop ได้เลยนะครับ เขามีเทคนิคในการสุ่มรถเทสลาโดยใช้ ยู ซี น้อยที่สุดนะครับ วิธีการเติมก็ง่ายเลยนะครับ แอด Line ไปที่ แอท Richman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง User เดียวแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม ยู ซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Richman Shop เลยนะ มีคนลงกับเรานะครับ รีบหาปืนก่อนเลย เสียงเท้าอยู่ด้านนอกนะครับ หน้าเรา นั่นไง น็อกแล้ว มีตัวชิดหน้าเรา นี่ไง ตายเลย น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มแล้วก็รีบไปนะ มีหลายคนนะครับบอกว่า ตัวรถเทสลาเฮ้ย เสียงเท้าหน้าเรา ตอนนี้ตัว skin รถเทสลาหรือไม่ก็รถเทสลานี้นะครับ เป็นประเด็นมากเลยนะ มีหลายคนบอกนะครับว่ามันโกงอ่ะ เวลาเราขับรถไปชาร์จใครอ่ะ คนที่อยู่ในบ้านหรือว่าอยู่รอบนอกอ่ะจะไม่ได้ยินนะ มีเสียงเท้าทางขวา น่าจะวิลสันนะครับ แล้วก็ skin รถดาเซียที่มาใหม่เนี่ย ปกติแล้วอ่ะ รถดาเซียมันจะดังมากเลยนะครับ แต่พอเรา ใส่ skin เนี้ย
Thank you.
เสียงรถจะเงียบมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองขับรถชาร์จดูนะครับ ลองดูนะว่าคนที่อยู่ในบ้านหรือว่าอยู่รอบนอกเนี่ยจะได้ยินไหม เสียงเงียบแล้วก็แรงมากเลยนะครับ
Watch out!
ไหน เฮ้ยหน้าเรา มีเสียงปืนมาจากโรงเรียนนะครับ เราลองแวะไปดูนะ ไปแล้วเพื่อนขึ้นรถ เอาเร็วเร็วเร็ว หลังยอกแล้ว เฮ้ย หลังเรา ไปดูโรงเรียนก่อนนะครับ
Marked a location.
ไหนอะ ไม่เห็นนะ อยู่ด้านบนเหรอ
I'm out. Need ammo.
ผมว่าเราไปเคลียร์ในรถฮอกก่อนดีกว่านะ เอ้า ชนอะไรอ่ะ
Marked a location.
น่าจะวิลสันนะครับ เอายิงเร็วยิงเร็ว เอาให้ตายเอาให้ตาย เออ เฮ้ยนั่นไงหน้าเรา อืมจะชนซะหน่อย น็อกนะครับ เฮ้ยมีคนข้ามมา ตายเลย ยังยัง ยังไม่หยุดร้องอีก
I'm out.
เสียงเนี้ยผม สงสัยจริงๆเลย
Need ammo.
เขาร้องว่าเฮลใช่ไหม มันเหมือนโหฮิวอ่ะโหฮิวอ๋อผมเข้าใจแล้ว เขาบอกว่าหิวนะ ต้องสั่งเซตนี้เลยนะครับ ฟูจิยามะเล เวอร์นะ
I got supplies.
เมื่อเราสั่งซื้อฟูจิยามะเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น chicken เทมปุระนักเก็ต น้ำอัดลมหรือไม่ก็ชาลิปตันนะครับ ลดราคาเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะ หรือจะเป็นเบอร์เกอร์ปลากระพงก็ได้นะครับ เมื่อเราซื้อเบอร์เกอร์ปลากระพงหนึ่งชิ้น กุ้งเอบีเทนน้ำอัดลมหรือไม่ก็ชาลิปตันนะครับ ลดราคาเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ
Marked a location.
โปรโมชั่นนี้
Get in the car.
ใช้เฉพาะซื้อหน้าร้านซื้อกลับบ้าน แล้วก็สั่งผ่านแอป Robinhood เท่านั้นนะครับ เอ่อตัวฟูจิยามะเลเวอร์เนี่ย
I'm out.
หมดเขตวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะ
Need ammo.
แล้วก็เซตเบอร์เกอร์ปลากระพงนะครับ หมดเขตวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่นะ ต่อไปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราใช้เสียงเนี้ย ให้เราสั่ง MOS BURGER ให้เพื่อนกินเลยนะ เฮ้ย เสียงปืนหน้าเรา นั่นไง จอดเล่นที่ปั๊มนะครับ บวกกันใหญ่ละ มีตัวไกลนะครับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ นั่นไง มีรถจอดอยู่
Help!
เพื่อเราโดนละ ถอยเข้าที่กำบังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปั๊มยาเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะลองขับรถเข้าไปชาร์จดูนะครับ
No.
อ้อมไปด้านหลังนะ ลองดูนะครับว่าเขาจะได้ยินหรือเปล่าอ่ะ ยืนโล่งเลย น่ายิงมากเลยนะครับ เจอละ ไป อ้อมไปด้านหลังเขานะครับ อุ้ย ที่ตั้งกว้าง ขับชนต้นไม้เฉย มีเสียงปืนด้านหลังนะครับ ไกลๆเลย เราเคลียร์ด้านหน้าก่อนนะครับ เหมือนเขาขึ้นรถเลย น่าจะไปแล้วนะครับ นั่นไง ไม่ทันละ ไป ขับรถไปวนดูด้านหลังนะ ฟังจากเสียงปืน เหมือนจะมาจากประมาณตรงห้องน้ำนะครับ นี่ไงเจอละ ตายเลย จากที่ลองใช้มานะครับ ผมว่ามันเงียบมากเลยนะเฮ้ยด้านหน้าเรามีคน
Marked a location.
จังหวะนี้ ผมว่าเขาไม่ได้ยินเสียงรถนะ ก่อนที่เพื่อนเราจะยิงเนี่ย ปกติแล้วถ้าเป็นดาเซีย ผมว่าต้องรู้ตัวก่อนนะครับ อันนี้ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ ไปอยู่ในมือคนที่เล่นเก่งอ่ะ ผมว่าได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับ มีคอมเมนต์ถามมานะครับว่า ตัวเกมเนี่ยเขาจะแก้เสียงรถไหม คือถ้ามองตามความเป็นจริงอ่ะ รถเทสลามันเงียบอยู่แล้วนะครับ แล้วการร่วมมือกันครั้งนี้ โอ้โห ยิงอะไรเนี่ย ผมว่าเขาไม่น่าแก้นะครับ เพราะว่าเทสลามันเป็นรถไฟฟ้านะ จะให้มันดังเหมือนดาเซียเนี่ย ก็ไม่น่าจะได้นะครับ เฮ้ย หน้าเรา
Watch out!
เฮ้ย เปลี่ยนแม็กแล้วอะ งงเลย น็อกแล้ว ไปเพื่อนวนไป เพื่อนเราขับรถเป็นงานอยู่นะครับ น่าจะ เข้าไปในปั๊มแล้วนะครับ จริงๆควรจะขับไปชาร์จเลยนะ อยู่ตรงนี้เราเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราโล่งนะ ผมว่าเดี๋ยวเราเอารถไปชาร์จดีกว่า อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะ ช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะครับ ไป เอาเบอร์สาม ต้องรีบแล้ว เฮ้ย เบอร์สอง
Watch out!
มีคนอยู่ทางขวานะครับ
Watch out!
อยู่ด้านนอกเลยอ่ะ เฮ้ยด้านหลัง อยู่ไม่ได้แล้ว
Watch out!
ต้องถอยนะครับ งานเข้าเลย มีตัวด้านนอกนะครับ ไม่แน่ใจว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะ รีบเคลียร์รีบไปนะครับ เสียงเท้ามาแล้ว หน้าเรา รอนะครับ ชิดละ พยายามล่อยเขาวิ่งเข้ามาหาเรานะ ซ้ายชิด ขวามา เราย้ายตำแหน่งนะครับ เรียบร้อย เฮ้ยเบอร์สาม ยังไม่ตาย ทันไหม หืมนิดเดียว นี่ไงด้านบน เจอแล้วครับ เรียบร้อย ทางซ้าย เฮ้ยระเบิด หลังต้นไม้นะครับ ระยะเนี้ยต้องเจอเทพระเบิดแล้ว เหลือประมาณ สองถึงสาม วินะครับ ไป ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ